กุศล ในพิธีเปิดป้ายหอบูรพาจารย์รูปหล่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตในวันนี้กระผมนายชาญดานสารรับหน้าที่ศาสนพิธีกรในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในวันนี้ครับในลำดับถัดจากนี้ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการในการประกอบพิธีตามลำดับขั้นตอนทางพระพุทธศาสนาต่อไป ในโอกาสนี้ใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนายแพทย์มานพฉลาดธัญกิจนายแพทย์สาธารณสุขรจุดเครื่องนมัสการพระพุทธปฏิมากรเบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชาให้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งจิตเป็นกุศลประนมมือขึ้นด้วยความสงบนิ่งครับขอเรียนเชิญครับ
โทษด้วยจ้ะ
ในลำดับถัดจากนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งจิตเป็นกุศลกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาสกการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา โตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา